ข่าวแรกมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อนนะคะ เพจสายไหมต้องรอดพาหนุ่มคนหนึ่งอายุ สามสิบ ปีเป็นพนักงานของกองถ่ายไปร้องเรียนกับผู้กำกับการสน.โคกครามนะคะ โดยระบุว่าไปถูกสายตรวจชุดปฏิบัติการของสน.โคกครามเนี่ยจับตัว ไม่ได้จับธรรมดาแต่ว่ามีการทำร้ายร่างกายใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตแล้วก็บังคับให้รับสารภาพด้วยค่ะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่นายเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะนำผู้เสียหายเข้าร้องเรียน โดยระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่เขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านย่านบางเขน ถูกชายสองคน สวมเสื้อกั๊กสีดำแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ตราโล่นะคะ ขี่รถมาปาดหน้าแล้วก็เรียกตรวจค้นบริเวณตลาดนัดเลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ ชายทั้งสองคนเนี่ยขอตรวจค้นร่างกายแล้วก็ จดรถจักรยานยนต์ของเขาเขายืนยันว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะคะแต่ว่าตำรวจทั้งสองคนเนี่ยก็ยืนยันว่าจะพาไปที่โรงพักพร้อมกับถามว่าเสพยาหรือไม่ ผู้เสียหายบอกว่าตอบไปว่าไม่เคยเสพก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะเดินดูรอบรถจักรยานยนต์แล้วก็ตรวจค่ะ มีการตรวจสอบเล่มทะเบียนก็ไปพบว่าไม่ตรงกับชื่อของผู้เสียหายเนื่องจากเป็นรถของน้องชาย จึงบอกกับตำรวจไปว่าจะให้น้องชายมายืนยันให้แต่ตำรวจเนี่ยไม่ยินยอมบอกว่ายังไงต้องไปโรงพักจึงเกิดการโต้เถียงกันค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกตำรวจจับล็อกแขนพยายามที่จะใส่กุญแจมือ แต่ว่าเขาไม่ยอมจึงถูกตีด้วยกระบองบริเวณขาอย่างที่เห็นแผลนะคะเขาบอกว่าถูกตีไป สี่ถึงห้า ครั้ง แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ล้ม จากนั้นตำรวจใช้ที่ช็อตไฟฟ้าเป็นลักษณะปืนค่ะมาช็อตบริเวณด้านหลังอีกหลายครั้งจนรู้สึกชาไปทั้งตัว จากนั้นตำรวจบังคับจับกดกับพื้นให้นั่งคุกเข่า เขาบอกว่าทำเหมือนเขาเนี่ยเป็นผู้ต้องหารายสำคัญเลย สุดท้ายถูกควบคุมตัวไปที่สน.โคกครามค่ะ
แล้วผมก็ให้เขาค้น แต่ก็ไม่ได้เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไร ผมก็ขอเออพี่ผม ตีสี่ผมผมต้องทำงานผมต้องกลับบ้าน เขาก็ไม่ให้ผมกลับเขาก็จะให้ผม อยู่ดีจะให้ผมคุกเข่า แล้วก็เอาเอาเอามือไพล่หลัง แต่ผมไม่ยอมครับผมก็ยืนแบบ กางแขนอย่างเงี้ยผมไม่ให้ล็อกเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร เขาก็ พอผมไม่นั่งปุ๊บเขาก็ตีผมพอตีผมเขาเขาเอาผมไม่ลงเขาไฟฟ้าช็อตผมอีก ช็อตสามทีตีประมาณสามสี่ที
หนุ่มรายนี้บอกว่าพอมาถึงโรงพักตำรวจก็จับตัวเขาไปตรวจปัสสาวะ ปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดค่ะ จากนั้นมีการนำมีดพับขนาดเล็กของเขาที่เอาไว้สำหรับตัดสายเคเบิลไทเนี่ยมา แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีเรื่องข้อหาพกมีด แต่ว่าตำรวจเนี่ยพาไปชี้ปรากฏว่าไปชี้มีดอีกเล่ม เขาบอกว่าตอนนั้นถูกบังคับให้รับสารภาพ เขาเนี่ยถูกข่มขู่สุดท้ายยอมไปเพราะว่ากลัวจะถูกยัดข้อหาอื่นค่ะต่อมาน้องสาวเนี่ยเอาเอกสารรถจักรยานยนต์มาให้ แล้วสุดท้ายก็มีการเสียค่าปรับไป หนึ่งร้อย บาทข้อหาพกมีด ในเดี่ยวนะคะ ซึ่งเป็นผู้เสียหายบอกว่าตัวเองถูกคุมตัวไว้ที่โรงพักกว่า ห้า ชั่วโมง จากนั้นพอกลับบ้านเพิ่งจะไปรู้จากน้องสาวอีกบอกว่าตำรวจเนี่ยเรียกค่าทำขวัญไปห้าร้อยบาทไม่ใช่เขาที่ได้ค่าทำขวัญนะคะแต่ว่าตำรวจเนี่ยขอเรียกเงินห้าร้อยเป็นค่าที่เขาขัดขืนเขาบอกว่ารู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงเข้าร้องเรียนสายไหมต้องรอดค่ะ
ผมว่ามัน มันเหมือนมันไม่แฟร์พี่ ตำรวจจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้พี่กับประชาชน แล้วเรากลับบ้านเราเช้าเราต้องทำงานอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะมาจับมากักตัวเราไว้เพื่ออะไรพี่แล้วมาซ้อมเราด้วยพี่
เราโดน เราโดนตั้งแต่กี่โมง
สี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มครับ
เราเราแต่ออกเราเรากี่โมง
ตีสามครับ
ห้าชั่วโมง
ด้านพันตำรวจเอกประภาสแก้วฉีดผู้กำกับการสน.โคกครามก็ระบุว่าเบื้องต้นนะคะได้สั่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาพร้อมกับบอกว่าหากพบเจ้าหน้าที่ทำผิดก็จะดำเนินคดีไม่มีข้อยกเว้นค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย